สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านวันนี้มีนิมิตใหม่ที่ดีนะครับเอาบุญมาฝาก พิธีเททองวัดเขาพระตำบลเตาปูนอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ โดยการจัดงาน ของคณะกรรมการและเจ้าอาวาสวัดพระครูวรวิทย์สุทธิวัฒน์ วัดเขาพระนะครับชมไปด้วยกันร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับสาธุสาธุ
ครับขณะนี้ช่างก็ได้เปิดเตาเพื่อเป็นการเติมถ่านหรือหมผมร้อนขึ้นนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน อนุโมทนาร่วมกันกับช่างด้วยนะครับผม
ที่มีหน้าตักสิบสองขึ้นไป ถือเป็นการทำ
เวลานั้นยังมาไม่ถึงนะครับพี่ๆเพื่อน
ตัดการทำตัวนะครับแล้วก็มาทาน
ทุกอย่าง
หน้า
ทุกอย่างเตรียมเตรียมตัวไว้ลงตัวดีทีเดียวครับ ทุกอย่างพร้อมที่จะ รอแต่เวลา ที่มาถึงนะครับผม
ขอบคุณที่รับ
ช่างก็ได้โหมไฟขึ้นนะครับตามลำดับของเวลาที่เร่งไล่เข้ามาครับ
หลวงพ่อ สองท่าน พูดไปพูดไปนะนำใจแรกก่อนเลย ทั้งผู้
ครับฝ่ายช่างก็ได้เร่ง
แล้วก็ท่านผู้วัด
เร่งไฟขึ้นนะครับเพื่อ
ก็เลย
ให้ทองนั้นหลอมเหลวน้ำนะครับเร่งไฟขึ้นขนาด
บอก มาที่วัดเขาพระ ซึ่งหลวงพ่อ ก็เป็นเจ้าคณะตำบล นะ ก็ท่านก็เดินทางมา โดยที่ไม่มีการนัดหมายเลยจากหลวงพ่อ พอมา ก็อยากจะบวช
ย้อน
ก็มาปรึกษาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกได้ ถ้ามีความเต็มใจ
นี่ครับช่างพิพัฒนาการนะครับช่างพิพัฒนาการ
บวชให้
ครับผม action
หลวงพ่อก็เลยจัดพิ
ครับนี่ส่วนหนึ่งที่ออกโรงทานร่วมหลวงพ่อนะครับ นี่คือเขาเรียกอะไรนะครับ ไก่ทอดข้าวเหนียวใช่ไหมไก่ทอดข้าวเหนียวนะครับหน้าตาน่าทานทีเดียวนะครับเตาร้อนๆกำลังจะขึ้นเลยนะครับพี่เพื่อนชมด้วยกันครับ ครับ ชมไปด้วยกันครับผม ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยด้วยนะครับ สาธุสาธุร่วมกันนะครับ ไก่ทอดนี่มาจากไหนให้เขาไปถามครับไก่ทอดนี่มาจากไหนครับ ที่ไหนนะครับ หนองฉัตรอ๋อครับ หน้าตาน่าทานทีเดียวนะครับพี่เพื่อนอนุโมทนา ร่วมกันกับหลวงพ่อไปด้วยนะครับพิธีการหล่อพระหล่อพระร่วมกันนะครับ
มาด้วย
วันนี้สาธุสาธุครับสาธุ
พิธีเททองนะครับเชิญท่านประธานนะครับท่านสมเด็จธงชัยนะครับ
ไปเลยครับพี่เพื่อน
พี่น้องทุกท่านที่อยู่ในงานนะครับสมเด็จนะฮะบางท่านก็ใฝ่ฝันไว้เหลือเกิน
ส่วนนี้ก็เป็นส่วนน้ำดื่มครับ
ขอเท้าความนิดหนึ่ง
เป็นอนุญาตบริการน้ำดื่ม
จริงๆแล้วเรากำหนดงานไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
น้ำดื่มมีอะไรมั่งเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยครับ
พฤษภาคม แต่สถานที่เราไม่พร้อม นะครับหลวงพ่อก็บอกว่า
ดื่มมาจากที่ใด
ไหนๆจะจัดงานแล้วขอให้เตรียมการให้พร้อมก่อนหลวงพ่อก็เลยขยับงานออกมาเพื่อเตรียมความพร้อมในส่วนต่างๆนะครับได้ปรึกษาหารือกับศิษยานุศิษย์และก็ท่านประธานขอเลื่อนงานนิดนึง
ที่ใดนะครับบริการน้ำดื่ม
ก็เลยสรุปแล้วลงเอาวันนี้พอดี นะครับก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งวันนี้ นะครับฉะนั้นพวกเราที่มารวมตัวกันอยู่ที่นี่
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ท่านพักผ่อนหย่อนใจกันก่อน นะแล้วก็ในส่วนของเหรียญที่จะแจกแล้วเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งว่ามีประมาณเท่าไหร่ เพียงพอไหม <laughs> เพียงพอไหม แต่ถ้าพี่น้องมาสักห้าพันคนของมีสักหนึ่งพันชิ้นเดี๋ยวเราเปิดจำหน่ายบูชา นะแต่ถ้าเหรียญ
หนึ่งสอง action
ขอบคุณครับพี่มโนชครับท่านสพนะครับ ต้องเรียนให้ทราบนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มางานเททองหล่อพระพุทธรูปปางปฐมเทศนานะครับพระพุทธธรรมจักรปฏิมาธรรมนุจานะครับ
เข้าไปมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่เพิ่งมานะครับเข้าไปด้านในเราจะมีโรงอาหารนะครับซึ่งมีประมาณถึงสี่สิบซุ้มนะครับท่านไปทานได้เลยครับวันนี้ชาวบ้านนะครับศิษยานุศิษย์หลวงพ่อก็มาออกร้านกันนะครับอันนี้ให้กันเป็นทุกท่านทานได้อยู่ดีมีมันนะครับหรือว่าซุ้มน้ำนะครับทางด้านซ้ายมือของประลัมพิธีนะครับด้านหน้าลานประลัมพิธีนะครับของท่านพระเดชพระคุณนั้นจะมีซุ้มน้ำของบริษัทก็มีตัวดอแพทย์จำกัดนะครับมาให้นะครับทั้งวันนะครับจนพิธีจบนะครับและที่สำคัญนะครับหลังจากทำพิธีเททองเรียบร้อยแล้วนะครับท่านที่อยู่ในงานนะครับหลวงพ่อนะครับมีดำริที่จะมอบวัตถุมงคลซึ่งเป็นของมงคลให้กับพี่น้องนะครับชาวตำบลเตาปูนหรือชาวบ้านใกล้เคียงนะครับไม่ว่าที่ที่จังหวัดกรุงเทพจากราชบุรีกาญจนบุรีนครสวรรค์หรือทั่วประเทศที่มาวันนี้นะครับได้รับนะครับเหรียญนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับซึ่งด้านหน้าจะมีพระพุทธธรรมปฏิมาธรรมจักรพุทราอยู่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นสมเด็จพระท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านหลังนะครับจะมอบให้ทุกท่านที่อยู่งานอยู่ในกล่องนะครับมีการสลักลวดลายแล้วก็ระบุนะครับงานพิธีเททองวัดเขาพระนะครับในวันนี้ให้กับทุกท่านด้วยนะครับคิดว่าเวลาประมาณเวลา
ตอนนี้ก็คือท่านประธานท่าน ท่านนายกสมาคมนะครับเชิญ
สิบสามนาฬิกานะครับบริเวณประลัมพิธีตรงนี้และการใช้เสียงนะครับของคณะกรรมการวัดก็คงจะขอยุติช่วงหนึ่งเพื่อทำการจัดพื้นที่นะครับ เพื่อต้อนรับนะครับณวัดเขาพระเป็นปีที่สองนะครับนอกจากวันนี้แล้วนะครับ
ครับส่วนนี้ก็คืออาสนะสงฆ์ที่มานั่งมุทิตาจิตหรือว่าภาวนาจิต
พ่อแม่พี่น้องที่มานะครับยังไม่ต้องรีบกลับนะครับหลังจากเราส่งเสด็จสมเด็จเจ้าคุณธงชัยเสด็จจากวัดไตร
ร่วมกันกับทางเจ้าภาพหรือหลวงพ่อนะครับทางวัด พระเรานะครับผมพี่ๆเพื่อนๆ
วิทยารามวรวิหารณกรุงเทพแล้วนะครับเราก็ได้เดินทางออกมาจากกรุงเทพแล้วจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงคิดว่าประมาณ สิบสี่นาฬิกาท่านคงมาถึงลานมณฑลพิธีณวัดเขาพระแห่งนี้ครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาในงานวัดเขาพระนะครับท่านสามารถหาอะไรรองท้องนะครับมีอย่างไรเราทานกันอย่างนั้นเพราะเราเป็นชาวบ้านนะครับก็ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องทานอารมณ์อร่วยกันนะกับวัดเรานะครับประชุมเสร็จเมื่อวานนะครับวันนี้นะครับสมาชิกของสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยมาร่วมทำบุญกับวัดเขาพระนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับและขอขอบคุณนะครับท่านประธาน
ครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนด้านของทางที่ลงทานนะครับเพื่อนๆ ลงทานของเราทางวัดของเราก็ ได้จัดให้มีลงทาน
ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับท่านอภิชาติไทยรุ่งเรืองและท่านนายกสมาคมต่างๆนะครับที่มาตั้งแต่เช้าที่มีมาตั้งแต่เช้าเลยท่านสุทธิชัยนะครับท่านนายกผู้ประกอบการรถเมล์นะครับท่าน
ลงทานตอนนี้คือก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผัดหมี่นะครับผัดหมี่ผักครับ ด้านโน้นก็ไปเป็นด้าน
สมชัยนะครับแซ่เองนะครับหรือว่าท่านสมิงเล็กนะครับท่านเป็นรักษาการนะครับสมาคมขนส่งนะครับ
เป็นด้าน นี่คือก๋วยเตี๋ยวนะครับ เตี๋ยวนะครับผมครับ
ภาคตะวันตกนะครับแล้วก็เสี่ยป้อนะครับสมาคมขนส่งจังหวัดตามประธานสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับ
อ๋อครับ
เสี่ยเตี้ยนะครับคุณสุรศักดิ์รุ่งเจิดฟ้านะครับที่ปรึกษา
เจ๊เขาเรียก
สมาพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับคุณสุรพงศ์นะครับสุรนนท์นะครับ
ยิ้มหน่อยนะครับยิ้มมองกล้องเองยิ้มสวยครับ
ที่ปรึกษาทางสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็พี่ชุมพลนะครับ
โอเคครับผมครับ ไปนะครับเพื่อน
ที่ปรึกษาสมาคมขนส่งนะฮะเสื้อเหลืองอยู่ในหน้านะครับวันนี้มีข้าววัดเขาพระนะครับต้อนรับขับสู้พี่น้องนะครับถ้าขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ
ด้านนี้ก็เป็นด้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผ่านไปแล้ว ด้านนี้เป็นด้านไอติมนะครับไอศกรีม
ทางประธานกิจการพิเศษนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขอต้อนรับพี่น้องนะครับทางจากจังหวัดกาญนะครับที่มาร่วมทำบุญกันมาในชุดพื้นบ้านสวยงามเลยนะครับ
มองกล้องหน่อยนะครับผมมองกล้องหน่อยครับ หนึ่งสอง โอเคครับขอบคุณครับ
หมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่มีข้าวหลามที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะครับในปลูกข้าวหลามปลอดสาร
ด้านนี้ก็เป็นด้าน ข้าวนะครับ ข้าวน้ำพริกนะครับผักลวกผักต้มครับ
นะครับขึ้นไปไหว้พระได้ครับแต่ขึ้นถึงท่านลงมานะเพราะขบวนมันจะร้อนนะครับลงมาให้ทันก่อนบ่ายสองนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับวิธีการทำบุญนะครับพระจะต้องทองนะแผ่นทองต้องหมดนะครับเหลือจำนวนนั้นแล้วทอง
หน้าตาน่าทานทีเดียวครับ ข้าวน้ำพริก มาด้านนี้ก็เป็นด้าน รู้สึกจะเป็น อะไรนะครับ เรียกอะไร
ไม่มีทางไม่หมดมั่นใจอย่างนี้แต่เหลือจำนวนไปนะครับ
นี่เขาเรียกอะไรนะครับเรียก กุ้ยช่ายนะครับผมหน้าตาน่าทานทีเดียวนะครับกุ้ยช่ายนะครับ
ชิ้นใหญ่นะครับหนักประมาณเจ็ดกิโลนะครับร่วมทำบุญที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เรียกอะไร
บาททองขนาดกลางหมดแล้วนะครับเหลือทองขนาดเล็กหนึ่งร้อยบาทนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณบูรณะคุณชูศรีแรงสูงพร้อมครอบครัวนะครับร่วมทำบุญนะครับหล่อเททองหล่อพระพุทธรูปนะครับหนึ่งพันบาทครับสาธุสาธุสาธุนะครับถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องต้องกราบประทานอภัยนะครับคณะกรรมการวัดศิษยานุศิษย์นะครับขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่สละเวลามานะครับสร้างสิ่งปรากฏการณ์ให้กับจังหวัดราชบุรีและอำเภอโพธารามอนุญาตมาด้วยท่านเห็นว่าเออวัดสงบแล้วหลวงพ่อมีดำริอยากจะทำพระพุทธรูปนะครับก็เลยรับปากว่าจะทำให้แล้วเสร็จเพราะถือว่านะครับเกิดเป็นคนนะครับท่านหนึ่งถ้าได้ทำหล่อพระพุทธรูปนะครับ
ครับผม ไหนด้วยครับกุ้ยช่าย ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้าน ก๋วยเตี๋ยวนะครับ จะเป็นก๋วยเตี๋ยว กล้องนะครับผมมองกล้องนะสาธุ ครับ ไม่เป็นไร นะครับส่วนนี้ก็เป็นด้าน ข้าวแกงประมาณนี้ครับ สวยด้วยนะครับ ข้าวนะครับเขาเรียกข้าวอะไรนะครับ ข้าวอะไรนะครับ ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับพี่ๆเพื่อนๆหน้าตาน่าทาน
และยิ่งรวมกันนะครับพระพุทธรูปนั้นทำคนเดียวไม่ได้ครับสร้างโบสถ์สร้างคนเดียวไม่ได้ครับต้องใช้แรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะครับและโดยเฉพาะการสร้างพระที่มีหน้าตักสี่ศอกขึ้นไปนะถือว่าเป็นการชำระ
นี่ก็เป็นด้านข้าวเหนียว โอเคครับผม
ชำระหนี้สงฆ์ที่สมบูรณ์ที่สุดเป็นการตัดกรรมทุกอย่างนะครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับขอถ่ายรูปหน่อย
ที่พระพุทธอยู่ในพุทธ
เหนียวทุเรียนนะครับ
พุทธประวัติอยู่นะครับและพระองค์นี้นะครับสูงแปดศอกกว้างสี่ศอกก็ประมาณเกือบสี่เมตรนะครับ
เข้าไปด้านนี้ก็เป็นด้านน้ำนะครับ
แล้วก็พระ พระพุทธธรรมพระพุทธปฏิมาธรรมจากพุทธานั้นเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาที่งดงามที่สุดในโลกนะครับประเทศไทยเรานะครับมีพระที่งดงามที่สุดในโลกอยู่หลายองค์อย่างเช่นพระปางลีลานะครับวัดเบญจมาบพิตรสถิตมหาเสมารามนั้นเป็นพระพุทธรูปปางลีลาที่งดงามที่สุดในโลกนะครับพระพุทธชินราชนะครับที่วัดใหญ่นะครับจังหวัดพิษณุโลกก็เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิที่งดงามที่สุดในโลกและวัดเขาพระเราเราจะมีพระพุทธปฏิมาธรรมมาจากพุทธาพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาที่งดงามที่สุดในโลกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องใช้ปัจจัยนะครับแรงศรัทธาของท่านอีกเป็นจำนวนมาก
น้ำดื่ม ด้านน้ำดื่มนะครับ ลอดช่องนะครับ รู้กับหลวงพ่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับสาธุครับสาธุ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครั้งหน้า ส่วนนี้ก็เป็น น้ำนะครับ ป้ายไม่มีบอกนะครับผม เป็นน้ำอะไรครับ นี่เป็นน้ำอะไรนะครับ น้ำชานมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับท่านใดที่จะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลหรือว่าเป็นการพุทธบูชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตนะครับ
ชานม ชานมนะครับเป็นน้ำชานมนะครับพี่ๆเพื่อนๆอนุโมทนาร่วมกันนะครับน้ำชานม
เรายังมีเวลาอยู่จนถึงเวลา
ร่วมกันนะครับ
สิบสามนาฬิกานะครับเพราะว่าช่วงนั้นแล้วเราจะยุติพิธีการต่างๆเพื่อทำการจัด
มองกล้องหน่อยครับมองกล้อง หนึ่งสองสาม
เหรียญต่างๆนะครับเมื่อครั้งนี้นะครับเมื่อต้อนรับนะครับท่านสมเด็จธงชัยนะครับท่านเป็นพระสมเด็จที่ถือว่ามีชื่อเสียงและถือว่ามีศิษยานุศิษย์มากมายที่สุดในประเทศไทย
อนุโมทนาร่วมเลยนะครับสาธุสาธุสาธุ เช่นกันนะครับ ขณะนี้คงจะหมดแล้วนะครับ เยอะทีเดียวนะครับสถานที่ออกโรงทานเราวันนี้
สมเด็จธงชัยนั้นหลายท่านบอกว่า คือท่านใดท่านรู้จักอย่างเลสเตอร์นะครับที่ทำให้เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับท่านดังมากนะครับและท่านเป็นครั้งแรกที่ท่านมาเป็นประธานในพิธีหล่อเททองหล่อพระในจังหวัดราชบุรีนะครับเพราะฉะนั้นถือเป็น
ส่วนนี้เป็นน้ำนะครับ น้ำเครื่องดื่ม นี่ครับ มาจากไหนครับน้ำมาจากไหนครับ ของมาขามเท่านะครับมาร่วมหมดอนุโมทนาหล่อพระกับหลวงพ่อเนาะ
โชคดีของพี่น้องนะครับที่ได้เข้าเฝ้าแล้วก็เคยเป็นเมตตาของท่านแก่หลวงพ่อนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับวัดเขาพระนะครับที่ท่านมาเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ในวันนี้นะครับ
ครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับสาธุสาธุ สาธุ ครับผมน้ำจากของมะขามเท่านะครับพี่เพื่อนๆมองกล้องหน่อยนะครับถ่ายรูปหน่อยนะครับผม
อย่างน้อยนะครับขอให้พี่น้องนะครับชาวตำบลเตาปูนวัดเขาพระครับบ่ายโมงเราจะเคลียร์บริเนี้ทั้งหมดก่อนเด้อเดี๋ยวทองไม่หมด
หนึ่งสอง โอเคนะครับผม ครับไฟอยู่นี่ก็คือ
ก้อนใหญ่เหลือหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก้อน
น้ำ มองเห็นข้างจะเป็นน้ำลำไยนะครับ
สิบสองก้อนหมดแล้วนะ
ตรงนี้
ไม่รู้ว่าทางรถมีอีกหรือเปล่าไม่รู้
น้ำลำไยนะครับ
ยังไงก็ช่วยกันเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด
แม่ค้าพ่อค้าที่ออกโรงทานร่วมกันกับ
เดี๋ยวไม่ทัน
ทางหลวงพ่อนะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าก้อนใหญ่
มาจากไหนครับพ่อค้า
ก้อนขนาดกลาง
เข้าพระเนี่ยแหละครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้า
เขาพระนี่นะครับอ๋อ
พื้นที่เนี่ยครับ
นะ
หมู่เจ็ด
เมื่อสักครู่นี้พี่น้อง
หมู่เจ็ดใช่ไหมครับ อนุโมทนาร่วมนะครับเป็นบุญเป็นกุศลร่วมหลวงพ่อด้วยครับ
ทุกคนผู้ใจบุญ
สาธุสาธุครับสาธุสาธุ
บอกว่าจะขึ้นไปกราบ องค์หลวงพ่อโตบนเขาขึ้นได้ไหมขึ้นได้เลยตลอดเวลา
นี่นะครับ
เสียดายท่านไม่ได้มาช่วงค่ำคืน เราติดแสงไฟที่สวยงาม
ขอถ่ายภาพก่อนนะครับผมครับ
มากๆแต่วันนี้เราต้องกลับไปเพราะเป็นภาคกลางวัน
ขอถ่ายภาพด้วยนะครับ
กลางคืนนี้สวยมากนะครับ แต่ถ้าท่านอยากเห็นความสวยงาม ผมแนะนำให้เวลา
ชมไปด้วยกันครับพี่ๆเพื่อน
แสงสีเสียงดังเต็มบริเวณงาน
มาด้านนี้ก็เป็นด้านอ่า
ถามว่าทำไมเราต้องพูดอย่างนี้เพราะในวันนั้นเป็นวันที่เราจะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จของวัดเขาพระที่สร้างพระขึ้นมาสององค์แจ้งให้ทราบก่อนนะครับ
รู้สึกจะเป็น อาเชิญครับเชิญครับ ครับผม อ่า เขาเรียกอ่าขนุน
วันนี้ท่านประธานในพิธีต้อนรับของพระคุณ
ขนุนอะไรนะครับ ครับผมขนุนครับขนุนนะครับตามแม่ค้าพูดนะครับ
ท่านอภิชาติไทยรุ่งเรืองบางทีเราเคยเห็นแต่ในทีวีนะเนี่ยแต่ได้อยู่ที่กองบริการ
อ่าด้วยนะครับสาธุครับไปครับ อาจจะมีน้ำดื่มนะครับผม
จะมา ทอง พอจะมาสร้างทอง
น้ำดื่มนะครับน้ำดื่ม
เราเห็นแต่ในทีวี
เครื่องดื่ม
คือท่านเป็นประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยและสมาคมต่างๆในไทย
อ่าน้ำดื่มนี่มาจากไหนเครื่องเครื่องหวานนี่ครับมาจากไหนครับ
อยู่เตาปูนหมู่สองค่ะ
เตาปูนหมู่สองนะครับอนุโมทนาร่วมกับหลวงพ่อไปด้วยเนาะสาธุสาธุทุกท่านนะครับผมสาธุสาธุครับ เตาปูนหมู่สองนะครับผมครับ ครับผมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม อนุโมทนาสาธุร่วมกันครับ มาด้านนี้ก็คือน้ำนะครับน้ำดื่มเครื่องดื่ม
ถ้าพอดี
ก็ไม่เป็นไรครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมครับ
ท่านก็ มาซื้อแผ่นทองเพื่อ
มาจากไหนเอ่ยไปสอบถามดูครับเดี๋ยวใช้สอบถามว่า
เป็นประธานในพิธีวันนี้ท่านจะมาสร้างทองได้ก้อนใหญ่สองก้อน
พี่เขามีนิมิตหมายที่ดีมา ออกโรงทานกับหลวงพ่อครับ ไปครับ
ท่านจะได้เป็น
อ่ามาจากไหนครับพี่
ที่เรา ที่ร่วมสร้างกัน
ยังไงครับ เขาช่องพานนะครับเขาช่องพานเขาช่องพานใช่ไหมครับ
เอาเอาโรงแรม
เขาช่องพานใช่ไหมครับ ออกน้ำอนุโมทนาร่วมกับหลวงพ่อมีนิมิตหมายที่ดีหล่อพระร่วมกันเนาะวันนี้นะครับสาธุสาธุสาธุครับ
รวมทั้งท่านประธานในพิธี นะ ที่จะได้ร่วมสร้างทองก้อนในวันนี้ด้วยนะครับ
ขอถ่ายภาพหน่อยนะครับ มองกล้อง เอ ไอ ยิ้มสวยครับยิ้มสวย ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ ครับมาด้านนี้ก็คือด้าน ไอศครีมนะครับ
ไอศกรีมป้าหนูโพธารามเจ้าอร่อยค่ะ
ที่ไหนนะครับ
โพธารามค่ะเจ้าอร่อย
โพธารามเจ้าอร่อย
ป้าหนู
หน้าตาน่าทานทีเดียวครับพี่น้อง
เอาสักอันไหมคะ
ครับ แม่ครับบอกสักอันไหมครับเอาแน่นอนครับกำลังร้อนครับ อนุโมทนาร่วมกันครับกับหลวงพ่อไปด้วยพิธีการหล่อพระ วัดอ่าวัดอะไรนะครับ
อะไรนะคะ
วัดอะไรนะชื่อวัดอะไร
วัดเขาพระค่ะ
วัดเขาพระราชบุรีเนาะครับอนุโมทนาร่วมกันครับสาธุสาธุกับ ทีมนะครับผม ขอถ่ายภาพหน่อยนะครับผมครับ action ยิ้มสวยครับ เอ ไอ เอาใหม่ action ใหม่ หนึ่งสอง ครับผม ครับผมครับขอบคุณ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 ครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านลูกชิ้นใช่ไหมครับ ลูกชิ้น ลูกชิ้นสาวน้อยมาจากไหนเอ่ย ที่ไหนนะครับ มาจากที่เดียวนะครับเขาช่องผ่านมีนิมิตหมายที่ดีสาวน้อยวันนี้ ยิ้มสวยมาออกโรงทานกับหลวงพ่อด้วยนะครับ อนุโมทนาสาธุสาธุร่วมกันนะครับผมหน้าตาน่าทานทีเดียวนะครับพี่เพื่อน น้ำจิ้มทำเองด้วยนะครับผม ครับ
ครับพี่ๆเพื่อนๆครับขณะนี้ก็ได้เวลาเททองแล้วนะครับผมไปชมพิธีการเททองแบบโบราณด้วยกันครับอนุโมทนาสาธุร่วมกับหลวงพ่อร่วมกับ คณะกรรมการพร้อมกับชาวบ้าน เตาปูนไปด้วยกันนะครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆครับกิจกรรมนี้ทุกสัดส่วนด้วยความร่วมมือชาวบ้านเตาปูน พร้อมทั้งวัด เขาพระ ชาวบ้านใกล้เคียง ได้ร่วมมือร่วมใจกัน พร้อมกับหลวงพ่อ ร่วมกิจกรรมเททองหล่อพระครั้งนี้ สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับ เป็นงานมงคลเลิศ อนุโมทนาร่วมกันกับหลวงพ่อไปด้วยนะครับพร้อมๆชาวบ้านเตาปูน สาธุสาธุสาธุ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจของไทยหน่อยนะครับเพื่อนำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอครับ ครับท้ายสุดสุดท้ายนี้ไทยขอล่ำลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โชคดีมีสตังค์ใช้จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้มีแต่ความโชคดีทั้งไปและกลับนะครับสาธุสาธุสาธุล่ำลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายโชคดีทุกท่านนะครับ